สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
มือของเธอเย็นเล็กน้อย แต่ได้รับการหล่อลื่นมาก และผิวหนังที่อ่อนนุ่มก็สัมผัสร่างกายของหลานเซียนโหยด้วยไฟฟ้าช็อต นี่มันคล้ายกับน้องสาวจับมือพี่ชายงั้นเหรอ มันควรจะเป็นหลานเซียนโหยที่คิดเช่นนั้น แต่หัวใจของเขาก็ยังเต้นเร็วอยู่เล็กน้อย ทั้งสองกลับไปที่โรงอาหารและตงเฉียนเชียว ก็ลากหลานเซียนโหยไปที่ร้านเมืองเฉินและเฉียนเล่ยอย่างไม่เห็นแก่ตัว ในเวลานี้หลานเมืองเฉินกำลังมองไปที่เฉียนเล่ยด้วยริมฝีปากสีแดงเม้มเล็กน้อย ในขณะที่เฉียนเล่ยมีสีหน้าหดหู่และเขาไม่เห็นตงเฉียนชิวจับมือของหลานเซียนโหย เมื่อเห็นพวกเขาตงเฉียนชิวก็หน้าแดง แล้วปล่อยมือของหลานเซียนโหยอย่างเงียบๆ บอกข้ามาว่าข้าควรทำอย่างไร เฉียนเล่ยร้องไห้อย่างขมขื่น ข้าเอามันมาที่นี่เพื่อจะกินมื้อเย็น เพื่อประหยัดเงินอย่างน้อย ก็ประหยัดในค่าจัดส่งได้ หลานเซียนโหยกล่าวว่าไม่ต้องกังวล มันเป็นพรที่ปลอมตัวยิ่งไปกว่านั้น ตามบันทึกในประวัติศาสตร์ของสหพันธ์ วงแหวนวิญญาณที่มีสีต่างกันเกือบทั้งหมด ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมาก ตอนนี้เรายังไม่ทราบความสามารถของเจ้าลิงตัวนี้ ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะไม่สามารถเข้าใจมันได้ในอนาคต ถ้าคิดว่าเนื่องจากมันได้รับแกนชีวิตของผู้อาวุโสสูที่แข็งแกร่งมาก อย่างน้อยมันก็จะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน บางทีมันอาจจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษเมื่อมันโตขึ้น เนื่องจากมันย้อนกลับไม่ได้เจ้าจึงต้องทนต่อไป เฉียนเล่ยพูดด้วยใบหน้าโศกเศร้าว่า ทำไมเจ้าถึงพูดแบบนี้ล่ะ หลานเซียนยูกล่าวว่า ให้อาหารมันต่อไป แต่ทว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าแล้ว เจ้าไม่อาจเพิกเฉยต่อมันได้ และบางทีหลังจากที่รอยประทับชีวิตของมันเชื่อมโยงกับเจ้าแล้ว ถ้ามันมีปัญหา เจ้าก็มีปัญหาเช่นกัน หลังจากนั้น ในแง่หนึ่งเจ้ากำลังแบ่งปันชีวิต เมื่อเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว เจ้าควรให้อาหารมันด้วยสิ่งดีๆให้มากที่สุด ผู้อาวุโสซูบอกให้ดื่มน้ำจากทะเลสาบเทพสมุทรไม่ใช่หรือ แล้วเราจะให้อาหารมันด้วยน้ำในทะเลสาบเทพสมุทรในภายหลัง ดูสิว่ามันจะเปลี่ยนไปหรือไม่ ตกลง เมื่อพูดถึงสิ่งนี้หลานเซียนโหยก็เหลือบมองเจ้าลิงตัวอ้วนที่กำลังกินและดื่มอยู่ เจ้าควรจะมีทัศนคติที่ดีกว่านี้ อย่ารังเกียจในใจของเจ้าบางที มันอาจจะสัมผัสได้เนื่องจากที่นั่นไม่มีทางเปลี่ยนได้ก็ยอมรับมันด้วยความยินดี เฉินเล่ยมองดูเจ้าลิงตัวอ้วนที่อยู่ข้างๆเขาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย มีเสียงดังๆเกิดขึ้น จู่ๆร้านเมืองฉินก็หัวเราะ อย่างน้อยก็ช่วยให้เจ้ามีน้ำหนักขึ้นได้ดูสิ น้ำหนักของเจ้าเพิ่มขึ้นมาก ข้าคิดว่าสิ่งเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คือการตั้งชื่อให้กับมัน ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเรียกน้องชายของเจ้าว่าอะไร เฉินเล่ยกอกตา ตั้งชื่องั้นเหรอ เจ้าใจดีจริงๆ ให้มันชื่ออะไรดีล่ะ ร้านเมืองฉินพูดขึ้นว่า เจ้าทั้งสองมีความอ้วนอยู่แล้ว เรียกว่าเจ้าอ้วนหนึ่งและเจ้าอ้วนสองดีไหม ให้เจ้าเป็นเจ้าอ้วนหนึ่งและน้องชายของเจ้าเป็นเจ้าอ้วนสอง เฉินเล่ยพูดด้วยความโกรธว่า เจ้าเป็นคนที่หน้าตาดี และเจ้าก็เรียนมาถึงระดับนี้แล้ว เจ้ายังจะว่าข้าอีกงั้นเหรอ ทันใดนั้นหลานเมืองฉินก็ระเบิดเสียงหัวเราะ นั่นเรียกว่าอะไรลองคิดดูสิ จะเรียกว่าเจ้าลิงอูรังอูตังตัวอ้วนได้ไหม ดูเหมือนไม่พอใจ อูรังอูตังตัวอ้วนก็เงยหน้าขึ้น และกัดฟันใส่ร้านเมืองเฉิน ฮ่าฮ่า มันเหมือนจะไม่มีความสุข ดูเหมือนว่ามันจะฉลาดจริงๆ ร้านเมืองฉินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เฉินเล่ยมองดูหลานเซียนหยูราวกับกำลังขอความช่วยเหลือและพูดว่า เซียนหยูช่วยข้าหน่อยได้ไหม หาว่าให้มันชื่ออะไรดี ข้าสับสนมาก มุมปากของหลานเซียนหยูกระตุกและพูดว่า คำว่าอ้วนนั้นจะดีมากในหลายๆกรณี เจ้าไม่คิดว่าเราทุกคนจะเรียกเจ้าว่าเจ้าอ้วนเฉียนเล่ยงั้นเหรอ เจ้าไม่ได้รักเงินมากที่สุดงั้นเหรอ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าก็เช่นกัน มันเป็นเหรียญเงินและเจ้าลิงตัวอ้วนนี้ก็มีผมสีบรอนซ์ ถ้าเรียกเจ้าว่าเจ้าอ้วนเฉียนเล่ย เราก็จะเรียกเจ้าลิงตัวอ้วนว่าเจ้าอ้วนสีทอง เมื่อทั้งสองมารวมตัวกันก็เป็นสิ่งที่ดี เฉียนเล่ยตกตะลึง นี่ดูเหมือนจะมีความหมาย เจ้าเห็นด้วยใช่ไหมเฉียนเล่ย สัมผัสอูรังอูตังตัวอ้วนๆที่อยู่ข้างๆเขา อูรังอูตังตัวอ้วน มองมาที่เขาจากนั้นมองไปที่หลานเซียนหยูจู่ๆ มันก็ก้มหัวลงแล้วพยักหน้า ดูเหมือนว่ามันจะกลัวเจ้านิดหน่อย และไม่กล้าปฏิเสธคำพูดของเจ้า ตงเฉียนชิวมองดูหลานเซียนหยูด้วยความประหลาดใจ หลานเซียนหยูเกาหัว เขาไม่รู้ว่าทำไมเจ้าลิงน้อยตัวอ้วนนี้ถึงกลัวเขา เอาละทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ข้ามีชื่อว่าเจ้าอ้วนเฉียนเล่ย และเจ้าจะมีชื่อว่าเจ้าอ้วนสีทองต่อจากนี้ไป เจ้าอ้วนสีทองข้าจะใจดีกับเจ้าให้มากที่สุด ในที่สุดเฉียนเล่ยก็อารมณ์ดีขึ้น และเขาก็กอดเจ้าอ้วนสีทองข้างๆเขา จากนี้ไปเราจะเป็นพี่น้องที่ดีซึ่งพึ่งพาอาศัยกันตลอดชีวิต เจ้าต้องแข็งแกร่งขึ้นโดยเร็วที่สุด เจ้าอ้วนสีทองมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่าจากนั้นก้มหัวลงแล้วกินและดื่มต่อไป หลานเซียนหยูหลีตาลงเล็กน้อยและพูดว่า เจ้าอ้วน ขอคำแนะนำหน่อยเถอะ ไม่สำคัญว่าเขาจะพูดว่าอ้วน ไม่สำคัญว่าเฉียนเล่ยจะเงยหน้าขึ้นหรือไม่ แต่เจ้าอ้วนสีทองที่เพิ่งตั้งชื่อก็เงยหน้าขึ้นเช่นกัน ดูเหมือนเขาจะได้ยินเสียงเรียก ฉลาดจริงๆหลานเซียนหยูรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย รู้ไหม เจ้าอ้วนตัวนี้ยังคงอยู่ในช่วงวัยเด็กไม่ใช่หรือ คำแนะนำคืออะไร เฉียนเล่ยไม่ได้สังเกตสิ่งนี้ แต่จ้องมองไปที่หลานเซียนหยูเพื่อรอคำแนะนำของเขา หลานเซียนหยูหลีตาลงเล็กน้อยและพูดว่าผู้อาวุโสสูงไม่ได้บอกหรือว่าเจ้าอ้วนนี้สามารถเลี้ยงด้วยน้ำในทะเลสาบเทพสมุทรได้ น้ำในทะเลสาบเทพสมุทรนั้นมีราคาแพงมากดังนั้นข้าจึงมีวิธีที่ดี เจ้าอ้วนสีทองสามารถกินได้มากจนว่าจะเป็นอันตรายต่อพลังชีวิต การดูดซับก็เปรียบเสมือนหลุมลึกกล่าวคืออาจไม่จำเป็นต้องใช้น้ำในทะเลสาบเทพสมุทรทีละน้อย แล้วเราก็จะลองสักครั้งเช่นกัน ตรงไปที่ทะเลสาบเทพสมุทรแล้วดูว่ามันจะดื่มได้มากแค่ไหนอย่างแรก คือทดสอบดูปริมาณการดูดซับทั้งหมด สามารถนำไปใช้ตัดสินได้ว่าต้องการพลังชีวิตมากแค่ไหนอีกอย่างคือ ถ้าดื่มได้มากกว่า สามสิบ ลิตร เราก็ไม่เสียเงินเปล่า และถ้าดื่มเกิน สี่สิบห้า ลิตร เราก็จะได้กำไรนิดหน่อย เฉินเล่ยเข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึงทันทีและพูดขึ้นว่า ใช้เหรียญตาสีเหลืองสามอัน เพื่อฝึกฝนในทะเลสาบเทพสมุทรใช่ไหม หลานเซียนหยูพยักหน้า เฉินเล่ยรังเล แต่ สี่สิบห้า ลิตร มันจะดื่มได้มากขนาดนั้นงั้นเหรอ กระเพาะของมันจำกัดอยู่เสมอใช่ไหม หลานเซียนหยูพูดด้วยความโกรธ ในช่วงเวลาสั้นๆ มันกินได้มากแค่ไหน ปกติจะเพียงพอสำหรับกระเพาะอาหารหรือไม่ ในเวลานี้มีหม้อมากกว่าสิบอันอยู่บนโต๊ะตรงหน้าเฉียนเล่ย เจ้าอ้วนสีทองซึ่งมีความสูงเพียงประมาณหนึ่งเมตร จะไม่สามารถถือมันในหม้อได้ หากคำนวณจากขนาดท้องของมัน ในเวลานี้เฉียนเล่ยพูดด้วยใบหน้าที่เจ็บปวด นั่นคือเหรียญตาสีเหลืองสามอัน ข้าค่อนข้างที่จะรังเลเล็กน้อย หลานเซียนหยูกล่าวว่า ข้าเกลียดเด็กที่ไม่สามารถจับหมาป่าได้ หากมันสามารถดื่มน้ำในทะเลสาบเทพสมุทรได้มากและตอนนี้เราก็มีเงินอยู่มากมาย ถ้ามันสามารถทำให้ร่างกายของเจ้าลิงตัวอ้วนนั้นพัฒนาขึ้นได้อย่างน้อย ก็จะได้มีความสามารถในการช่วยเหลือ และมันจะเป็นผลดีสำหรับเจ้าและทุกคน เจ้าก็จะมีรายได้มากขึ้น การลงทุนของเรามีขนาดใหญ่มาก และกระเป๋าไม้เลื้อยชีวิตก็หมดไป ข้าจะให้เหรียญตานี้แก่เจ้า ข้าก็อยากจะไปที่นั่นเพื่อฝึกซ้อม เจ้าก็ต้องไปกับข้า เจ้าลิงตัวอ้วนนั้นเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้า เจ้าเพียงแค่ต้องอัญเชิญมัน หลังจากที่เจ้าเข้าไปในทะเลสาบเทพสมุทรยิ่งไปกว่านั้น อย่าลืมว่าเจ้าไม่ได้สูญเสียพลังไปมากนัก ดีกว่าที่จะซื้อน้ำเทพสมุทรกินเป็นลิตร มันยังสามารถดูดซับพลังชีวิตได้มากอีกด้วย ในความคิดของข้า มันเป็นการฆ่านกสองตัวด้วยหินนัดเดียว ไม่ว่าเจ้าจะสูญเสียไปเท่าไหร่ก็ไม่สามารถสูญเสียได้มากเกินไป หลานเซียนโหยให้การคำนวณแก่เขาเฉียนเล่ยรู้สึกโล่งใจทันทีและกัดฟัน เอาละเราจะทำตามนี้ ข้ายังพอมีเงิน เจ้าไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้ข้า เหรียญตาสีเหลืองสามอัน มันคือหกหมื่นเหรียญ ข้าสามารถที่จะจ่ายได้ เจ้าอ้วนสีทอง เจ้าจะต้องดื่มน้ำให้มากๆ เจ้าอ้วนสีทองขยับศีรษะไปด้านข้าง แล้วรูปใบหน้า ต้องพูดถึงแม้ว่าเจ้าลิงตัวนี้จะมอบวงแหวนวิญญาณให้กับเฉียนเล่ย แต่มันก็ใกล้ชิดกับเฉียนเล่ยมากจริงๆ และการถูกเขารูปร้ายทำให้เฉียนเล่ยรู้สึกดีขึ้นมาก เอาละไปหาอะไรกินกันดีกว่า แล้วก็จะถึงเวลาเข้าเรียน ร้านเมืองฉินลุกขึ้น และเดินไปซื้ออาหาร เธออยากรู้เกี่ยวกับเจ้าอ้วนสีทองมากขึ้น และแน่นอนว่าเธอยังพอใจกับความโชคร้ายของเฉียนเล่ยด้วย ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอแค่ไม่ชอบเฉียนเล่ย เธอยังเคยได้ยินเกี่ยวกับวิวัฒนาการครั้งที่สองของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหลิวเฟิง แต่เธอไม่รู้สึกอิจฉาเกี่ยวกับมัน เธอมีวิญญาณยุทธคู่ และทั้งสองคนก็อยู่ในอันดับต้นๆ หากวิญญาณยุทธการต่อสู้ทั้งสองได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี และพึ่งพาตนเองได้ ทักษะการล้อมรวมพวกเขาก็เป็นวิญญาจารย์ในระดับแนวหน้าอย่างแน่นอน หลังอาหารเช้าเฉียนเล่ยพาเจ้าอ้วนสีทองกลับเข้าไปในร่างของเขา และทั้งสี่คนก็ไปเรียนด้วยกัน ในที่สุดทุกคนในทีมก็มาเรียนในวันนี้ และหลิวเฟิงก็มาช้ากว่าพวกเขาเล็กน้อย ความแตกต่างจากรูปลักษณ์ที่เลอะเทอะของเมื่อวานก็คือหลิวเฟิงในวันนี้ ดูสดใสและตื่นเต้นแน่นอนว่ามันมีผลดีต่อการฝึกฝนเมื่อคืนนี้ เจ้าอ้วน ทำไมดวงตาเจ้าถึงบวม หลิวเฟิงถามอย่างสงสัยเมื่อเห็นดวงตาของเฉียนเล่ยเป็นสีแดง ไม่มีอะไร เฉียนเล่ยหันไปทางอื่นและไม่สนใจเขา หลิวเฟิงพูดอย่างจริงจังว่า อย่าคิดมาก บางครั้งเรื่องโชคชะตาก็อธิบายไม่ได้นอกจากนี้ เงินอัญเชิญของเจ้ายังมีศักยภาพมากกว่าหอกมังกรขาวดั้งเดิมของข้ามาก เจ้าอยู่กับตัวเองไม่ได้ สัตว์อัญเชิญทั้งสองของเจ้านั้นหลอมรวมเข้าด้วยกันและมีความสามารถบางอย่างใช่ไหม มันจะดีกว่าข้าอย่างแน่นอนในอนาคต รีบทำงานอย่างหนักเพื่อเจาะทะลุวงแหวนวิญญาณที่สามและมุ่งมั่น เพื่อทักษะวิญญาณที่สามที่แข็งแกร่งขึ้น และจะมีการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพ หลิวเฟิงพยายามโน้มน้าวเขาจริงๆ แต่เมื่อเขาได้ยินเขาพูดถึงทักษะวิญญาณที่สามเฉียนเล่ย ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้า และเกือบจะร้องไห้ออกมา ไปให้พ้น หลิวเฟิงพูดด้วยความโกรธว่า เจ้าไม่รู้จักว่าจะขอบคุณเลยงั้นเหรอ หลานเซียนหยูพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่หัวเราะ ทันใดนั้นก็มีความคิดเข้ามาในใจของเขา เจ้าอ้วนเฉียนเล่ย สิ่งที่เจ้าคนบ้าหลิวเฟิงพูด ก็สมเหตุสมผลแล้ว เจ้าอ้วนสีทองก็ควรจะเป็นสัตว์อัญเชิญของเจ้าเช่นกัน เจ้าสามารถลองได้ในภายหลังและดูว่าเจ้าจะสามารถต่อสู้กับมันได้หรือไม่ ทำการหลอมรวมเข้าด้วยกัน และหลังจากการหลอมรวมบางที ความสามารถบางอย่างอาจจะปรากฏขึ้น เฉินเล่ยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เป็นไปได้ หลานเซียนยูกล่าวว่า ทำไมเราไม่ลองดูล่ะ จากนั้นเฉินเล่ยก็กั้นความเศร้าของเขาไว้ ตกลง ข้าจะลองดูในภายหลัง เหลียวเฟิงรู้สึกสับสนเล็กน้อยและพูดว่า เจ้าอ้วน เป็นอะไร หลานเซียนยูเห็นว่าเสี่ยวสีเข้ามาในห้องเรียนแล้ว ข้าจะบอกเจ้าทีหลัง ข้าพร้อมที่จะเข้าเรียนแล้ว ก่อนเข้าเรียนวันนี้ ข้าจะมอบหมายงานให้เจ้า มันผ่านมาหลายวันแล้วตั้งแต่เปิดภาคเรียน ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าได้คิดเกี่ยวกับจุดแข็งของตัวเอง และทิศทางการผลิตชุดเกราะต่อสู้ในอนาคตแล้ว การเลือกอาชีพที่สองในการทำชุดเกราะต่อสู้ไม่อาจล่าช้าได้ ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่เนิ่นๆดังนั้น ข้าจะให้เวลาพวกเจ้าอีกสามวัน พวกเจ้าจะต้องเลือกอาชีพที่สองที่จะต้องการเรียน จากนั้นจึงเริ่มศึกษาและฝึกฝนวิชาชีพ เพื่อที่จะเตรียมตัวให้เจ้าสร้างชุดเกราะต่อสู้ระดับหนึ่งคำ เสี่ยวฉีพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม เมื่อฟังคำพูดของเขาแล้วหลานเซียนหยูก็อดขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่ได้ใช่แล้ว ถึงเวลาที่จะเลือกวิชาชีพที่สอง เพียงว่าหลังจากเริ่มเรียน เนื่องจากพลังที่เพิ่มขึ้น ควบคู่ไปกับการฝึกฝนของทะเลสาบเทพสมุทรและหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในภายหลัง เขาไม่ได้สนใจมันจริงๆ เขาไม่เคยลองหาอาชีพที่สองต่างๆเลย และเขาไม่รู้ว่าควรที่จะเลือกเรียนอะไร เจ้าลองแล้วหรือยังหลานเซียนหยูถามเฉียนเล่ยที่อยู่ข้างๆเขา เฉียนเล่ยพยักหน้าและพูดว่าข้าลองดูแล้วข้าเลือกการออกแบบข้ามีความแข็งแกร่งทางจิตใจสูงดังนั้นการออกแบบก็น่าจะดีเจ้าคนบ้าเลือกการผลิตเขาอดทนและสนใจในการผลิตวงกลมเวทมนต์ที่ถูกจารึกไว้นั้นมั่นคงและรวดเร็วแล้วเจ้าล่ะผู้นำหลานเซียนหยูยิ้มอย่างเบี้ยวเบี้ยวพูดขึ้นว่า ข้ายังไม่ได้เลือกอะไร ข้ายังไม่ได้ลองอะไรเลย เฉียนเล่ยลดเสียงของเขาได้พูดว่าพวกเราสามคนสนิทกันที่สุดดังนั้นจึงไม่ควรขอให้ใครสักคนทำชุดเกราะต่อสู้ในอนาคตแม้แต่ตงเฉียนชิวและหลานเมืองเฉินก็เหมือนกัน เด็กผู้หญิงเหล่านี้มีความคิดมากมาย ใครจะรู้ราว่าในอนาคตเขาจะดูแลเราไหมถ้าว่าเราสามคนน่าจะมีอาชีพที่สองครบสามอาชีพตอนนี้มีอาชีพตีเหล็กอย่างเดียวที่เหลือทำไมเจ้าไม่ลองเลือกดูล่ะความแข็งแกร่งของเจ้าก็ดีเช่นกันและความเข้าใจของเจ้าก็ไม่เลวข้าฟังอาจารย์ว่าว่ากันว่าการตีต้องใช้ความแข็งแกร่งและความอดทนเพียงพอ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจดังนั้นความแข็งแกร่งของจิตใจไม่ควรอ่อนแอ ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะทำได้ทำได้อย่างแน่นอน หลานเซียนหยูพูดไม่ออกอยู่ครู่หนึ่งพวกเจ้าทุกคนช่วยข้าเลือกสิ่งนี้ด้วยกันงั้นเหรอ เฉียนเล่ยหัวเราะเบาๆและพูดว่าเราไม่คิดว่าเราไม่มีคุณสมบัติที่จะหลอมโลหะใช่ไหมผู้นำแต่เจ้าทำได้เจ้ามีความสามารถในการทำงานหนักขึ้น การตีเหล็กเป็นอาชีพสองขั้นพื้นฐานที่สุดแต่ก็เป็นอาชีพที่ยากที่สุดเช่นกันการฝึกฝนให้เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่เรื่องง่ายๆการตีเหล็กธรรมดาไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกลายเป็นช่างตีเหล็กที่สามารถสร้างชุดเกราะต่อสู้อันทรงพลังได้ เอาละตกลงข้าจะรับสิ่งนี้ หลานเซียนหยูไม่สนใจที่จะเลือกอีกและสิ่งที่เฉียนเล่ยพูดก็สมเหตุสมผลแล้วทั้งสามคนใกล้ชิดกันมากที่สุดและทั้งสามก็เลือกทิศทางนี้เมื่อทำชุดเกราะต่อสู้ในอนาคตมันก็จะง่ายที่สุดเช่นกัน ยานอวกาศสีขาวเงินกำลังบินอย่างมั่นคงในอวกาศค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วคงที่ทำให้ผู้คนรู้สึกมั่นคงในห้องโดยสารหรูหราระดับ first class ถังเร่อยืนอยู่หน้าหน้าต่างเป็นนิสัยถือแก้วน้ำแล้วจิบน้ำเล็กน้อยเจ้านี่มันน่าเบื่อจริงๆเย่ชิงหลิงยืนอยู่ข้างๆเขาถือแก้วแชมเปญ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอถังเร่อมองเธออย่างสงสัย เย่ชิงหลิงกล่าวว่า แค่ดื่มน้ำเปล่าไม่น่าเบื่อหรอกหรือ จิบไวน์คงจะดีกว่าบางทีหลังจากที่เขาดื่มไวน์แล้วอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ ประโยคหลังนี้พูดอยู่ในใจอย่างเป็นธรรมชาติ ตอนนี้เธอยอมรับชะตากรรมของเธอแล้วและเธอก็ไม่ปฏิเสธว่าเธอชอบผู้ชายคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอแต่ผู้ชายคนนี้มักจะรู้สึกเหินห่างจากใครก็ตามแม้แต่เธอด้วย ครั้งเดียวที่เธอเห็นผู้ชายคนนี้ยิ้มอย่างรู้เท่าทันราวกับว่าความรู้สึกห่างเหินหายไปคือตอนที่เขาร้องเพลงโดยมีเด็กคนนั้นอยู่ในอ้อมแขนของเขาในเวลานั้นเขาดูมีความสุขและรู้สึกถึงความสุขจากใจของเขาถ้าดื่มน้ำดีกว่าดื่มน้ำจะดีต่อสุขภาพถังเร่อพูดด้วยรอยยิ้มชิงหลิงตะคอก มันขึ้นอยู่กับเจ้าเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เจ้าไม่เคยคิดที่จะมาที่ดาวเคราะห์บ้านเกิดของเจ้ามาก่อนแล้วทำไมเจ้าถึงอยากจะมาที่ดาวเคราะห์บ้านเกิดของเจ้าในครั้งนี้ บริษัทต้องการให้เจ้าแสดงในเมืองหมิงตูมานานแล้วเมืองหมิงตูมีบุคคลสำคัญที่สุดการปรากฏตัวของเจ้าที่นั่นจะได้ค่าตัวมหาศาลมากว่าแต่ว่าเจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้เจ้ามีค่าตัวเท่าไหร่และมีเงินเท่าไหร่ ถังเร่อพูดด้วยรอยยิ้มว่า เจ้าก็รู้ว่าเท่าไหร่เจ้าก็รู้วิธีจัดการกับมันให้ดีไม่ใช่เหรอ หลี่ชิงเหลงรู้สึกรำคาญเล็กน้อยและพูดว่า ข้าเป็นแม่ของเจ้างั้นเหรอทิ้งทุกอย่างไว้ให้ข้าและให้ข้าจัดการไปหมดเจ้าไม่กลัวว่าข้าจะหมดแรงงั้นเหรอเจ้าไม่กลัวว่าวันหนึ่งข้าจะเอาเงินทั้งหมดของเจ้าไปงั้นเหรอ ถังเร่อส่ายหัวพูดขึ้นว่าข้าไม่กลัวเจ้าช่วยข้าไว้หากไม่มีเจ้าข้าคงไม่ได้เริ่มต้นเส้นทางนี้เงินไม่มีประโยชน์สำหรับข้ามันเป็นของเจ้าทั้งหมดตั้งแต่แรกเจ้าสามารถรับมันไว้ได้ตามใจชอบเพราะมันเป็นของเจ้าทั้งหมดแล้วทำไมเจ้าถึงต้องเอามันไปล่ะทำไมไม่ช่วยข้าต่อไปจะได้มีเงินมากขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ